เอาละครับคุณผู้ชมนะครับผมพรุ่งนี้นะครับวันศุกร์นะครับพิธีกรของเราจะต้อนรับคุณผู้ชมอย่างเต็มที่นะฮะ
เอาเป็นแบบวอดอ
ผมไม่เอาเดี๋ยวโดนด่า คือต้องบอกก่อน
นี่แล้วที่ผ่านมานี่ไม่กลัวโดนด่าเลยนะ
เขายังพูดไม่ได้เขายังพูดไม่ได้เขา
เอานิดนึงนิดนึงไงเป็นแจ็คแบบวอดอไง
คุณผู้ชมครับพี่น้องชาวไทยนะครับพรุ่งนี้เราเปิดรับสมัครนะครับผมคุณผู้ชมที่ลงทะเบียนกันมาแล้วนะครับผมแล้วเราจะย้ำนะครับเรื่องเวลาในการมานะครับคุณผู้ชมต้องมาให้ตรงเวลานิดนึงนะครับพี่น้องชาวไทย7 โมงนะครับมารอนะครับในสตูดิโอนะครับมาลงทะเบียนก่อนนะครับไม่มาลงทะเบียน 7 โมงก่อนแต่ห้ามลงทะเบียนเกิน
7:45 อย่าเกิน
7 โมง 45นะครับผมไม่งั้นเราจะปิดประตูขังคุณเลย
อันนี้ไม่ใช่วอดอหรอไม่ใช่วอ
อ๋อ
อัน
ดอหรอ
ไม่ใช่บอลหรอ
นี้โหดเกินแล้ว
ย้ำนะครับว่าพรุ่งนี้แขกรับเชิญของเรานะครับแล้วก็มีของมาแจกเยอะไปหมดมีใครบ้างครับไก่ครับ
ใช่นี่พูดเลยแฟนคลับของนี่รู้ไหมใคร
ใครอ่ะ อ๋อ ฮั่นเดอะสตาร์
โอ้โหยังโอเคดูดี บี้เดอะสตีล
อุ้ย
บี้เดอะสตีล
พี่เดอะสตีล
บี้เดอะสตาร์นี่แหละ
พี่เดอะสตาร์
ค่ะ
มากับน้องวิวเพราะว่า
เฮ้ย
ล่าสุดเนี่ยเขามีซิทคอมแล้วบี้เล่นเป็นเชฟด้วยสูตรรักชุลมุน
โอเคเจอกันแน่นอนนะคะนอกจากเอาใจวัยรุ่นแล้ว
ครับผม ครับ
ครับ
เอาใจพ่อแม่กันบ้างอาต้อยเศรษฐา
โอ้
ว้าวต้อยมา
ใครจะเชื่อว่าตอนนี้อายุ72แล้วนะคะ
Impossible อ่ะ Impossible อ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวจะมาร้องเพลงให้เราฟังด้วย
The Impossible ยุคอาเลยป่ะ
หากฉันมี10หน้า อย่างทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ไม่หยอดหนมครกนะครับ
เดี๋ยวคุณอาวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาไก่ด้วยนะครับผมนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับอ๋อยินดี
ขอบคุณนะครับอา
ขอบคุณนะคะวันหลังมาอีกนะ
ครับยินดีครับ ยินดี
มาขุด
มาอีกนะ
ครับยินดี
ทองอีกนะคะ
เดี๋ยวจะมาขุดทองใหม่
เดี๋ยวกดตรงนี้ก่อนเลยนะคะกดแล้วคุณจะได้ดูคลิปอื่นๆอีกเพียบเลยกดเลย